สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ พบกับผมพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ กับบทเรียนหน่วยที่ 25 เครื่องทุ่นแรง 2 เรื่องที่ 5 สบายเมื่อใช้ลิฟต์ น้องๆครับ วันนี้พี่ดามีรูปลิฟต์มาให้น้องๆดูกันด้วยละครับตะแดง และนี่ก็คือรูปลิฟต์ที่พี่ดาพูดถึงนั่นเอง ไหนๆน้องๆคนไหนเคยขึ้นลิฟต์กันบ้างแล้ว ยกมือให้พี่ดาดูหน่อยสิ มีกันอยู่หลายคนเลยนะเนี่ย แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ สะดวกสบายดีใช่ไหมล่ะ เวลาที่เราต้องขึ้นตึกสูงๆที่มีหลายชั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องเหนื่อยเดินขึ้นบันไดหลายๆขั้นให้เสียเวลาด้วย น้องๆครับ วันนี้พี่ดามีรูปลิฟต์มาให้น้องๆดูกันด้วยละครับตะแดง และนี่ก็คือรูปลิฟต์ที่พี่ดาพูดถึงนั่นเอง ไหนๆน้องๆคนไหนเคยขึ้นลิฟต์กันบ้างแล้ว ยกมือให้พี่ดาดูหน่อยสิ มีกันอยู่หลายคนเลยนะเนี่ย แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ สะดวกสบายดีใช่ไหมล่ะ เวลาที่เราต้องขึ้นตึกสูงๆที่มีหลายชั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องเหนื่อยเดินขึ้นบันไดหลายๆขั้นให้เสียเวลาด้วย แต่ว่าการขึ้นลิฟต์เนี่ย บางครั้งก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ถ้าหากว่าเกิดไฟดับ ลิฟต์ค้างหรือว่าขัดข้อง หรือแม้กระทั่งการขึ้นลิฟต์เอง ก็ต้องจำกัดจำนวนคนเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะครับ เพราะงั้นเวลาที่เราเข้าลิฟต์เนี่ย บางทีก็ควรจะต้องรอคิว เข้าตามลำดับ อย่าไปแทรกเวลาเข้านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ ถ้าเกิดว่าน้องๆเข้าลิฟต์ไปกับผู้ใหญ่ทุกครั้ง ก็ไม่ควรกดตัวเลขที่ลิฟต์เล่นนะครับ ไม่งั้นลิฟต์อาจจะขัดข้องหรือว่ามีปัญหาได้นะ และอย่างสุดท้าย ลิฟต์เองก็ถือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าน้องๆจะขึ้นชั้นเพียงแค่2หรือ3ชั้น ก็ควรจะใช้การเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์เพื่อประหยัดพลังงานกันนะครับ
เด็กๆนำตัวเลือกที่กำหนดให้มาเขียนคำประสมสระโอ ลงในช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆมองภาพคนที่ยืนในลิฟต์นะคะ ที่กำลังจะขึ้นไปในชั้น 6 มาฝึกอ่านคำแรกค่ะ สอโอมอสม ไม้โทส้ม อโอโอ ส้มโอ ส้มโอ บอโอโบ ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม แตงโม ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต ปิ่นโต เด็กๆมาดูข้อที่1ค่ะ เห็นรูปแตงโมไหมคะ ตอแองอแตง มอโอโม คำว่าโมหายไป เด็กๆเติมได้เลยค่ะ ภาพที่2ภาพปิ่นโตค่ะ ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต คำว่าโตหายไป เด็กๆเติมได้เลยค่ะ ภาพที่3ภาพส้มโอ สอโอมอสมไม้โทส้ม อโอโอ คำว่าโอหายไป เด็กๆเติมได้เลยค่ะ ภาพที่4โบ คำว่าโบ บอโอโบ หายไป เด็กๆเติมได้เลยค่ะ หน่วยที่ 25 ลากเส้นสระและคำประสมสระโอ สระโอ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆมาฝึกอ่านคำประสมสระโอคำแรกนะคะ ตอโอโตไมตรีโต ต่อไปอ่านคำประสมสระโอค่ะ มอโอโม หอโอโห โมโห โมโห เมื่อเด็กๆอ่านคำประสมสระโอและสระโอเสร็จแล้ว เด็กๆเขียนลากเส้นสระได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามกันนะคะเด็กๆ หน่วยที่ 25 เขียนอักษร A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  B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  C K K C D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  E A A E
ก็จบกันไปแล้วกับบทเรียนของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย